สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะ เราจะมาจัดลง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะ เราจะมาจัดโรงพยาบาลศรีธัญญากันนะคะ
โอ้โรงพยาบาลศรีธัญญาคือคนบ้านะคะเด็ก
คลิป คลิปที่แล้วเราจัดโรงโรงแรมนะคะ เราจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ ก็เป็นสีม่วงนะคะ
ๆทำขนตาได้ไงอ่ะอ่าของพี่เฟยก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
เราจะมารีวิวให้เฉยๆนะคะ เราเราไม่ได้เน้นรักษาคนไข้นะคะ
มาทำให้ดูเฉยๆว่ามันต้องทำยังไงนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราเราจะจัดเป็นห้องตรวจของบ้านนะคะ
เฮ้ย
เราเราจะเป็นโรงพยาบาลของบ้านนะคะ อันนี้คือห้องตรวจคนไม่ปกตินะคะ
เฟย์ เป็นน้าชักไกทีเฮ้ยเฟย์ทำอย่างไงได้ไงอ่ะพี่เฟย์ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะทำยังไงหรอสี่หกกับสี่หก
ห้องตรวจของไม่ปกตินะคะ
สี่สิบห้ากับสี่สิบเก้า
อันนี้คือ อันนี้ห้องนี้เราจะเป็นห้องตรวจของบ้านนะคะ
สี่สิบเก้า
ทุกคนคือแบบมาโคตรจีเนียสเลยอ่ะ อันนี้คือห้อง ห้องตรวจผู้ป่วยที่เป็นเกย์นะคะ
อะไรอ่ะไม่มีเค้กเหรอ
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาลงไปดูสนามเด็กเล่นนะคะ
ลาลูลาลูลาลูลาเลย
เราขี้เกียจประกาศนะทุกคน จากนั้นแล้วก็มาแต่ง แต่งเลยนะคะ
ลาเลยลาเลยลาเลยไล่ลุย
เราต้องการคนที่ไม่ปกติเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราคนที่ปกติเนี่ย มันจะไม่สีทางยานะคะ มันจะเรียกว่าสีทาง สี สีทาง สีทางอะไรดีอะ สี สีทางดี มันไม่ใช่สีทางยานะคะ ถ้าเกิดเราคนปกติมา
จ้าจารีจ้าจารีบาบันจารีบาบันซันซันนานานา
นี่ทุกคน
ซันซันนานานา
เราเราก็มีโรงพยาบาล
อาจารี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 บาบัน
แล้วก็มีโรงพยาบาลมาคอยอยู่ข้างๆอ่าทุกคนเราจะมารีวิวโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ ทุกคนที่เราได้จับไว้นะคะ
ซันพี่เฟยจะภาพอื่นนะ
อ่ะ อันนี้คือ เราลืมพิมพ์ว่าเราเป็นหมอตัวจริง
เฟยดูสิพี่เห็นแก้มไหม แก้มสีสีอะไร
ทุกคนเราคือแบบเราจะไปโรงโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะเขาเขาที่แล้วจะไปโรงแรมนะคะ
ฟัง นี่หัวคนจริงๆหัวคนที่ถูกแช่ด้วยน้ำ
โรงพยาบาลศรีธัญญาของเรานะคะก็จะไม่ปกตินะคะเพราะว่า โรงเพราะว่าห้อง
เนี่ยนี่หัวคนจริงๆนะพ่อ
ห้องแต่ละห้องนะคะ เราเราก็จะเป็นแบบ
พี่เฟสสวยไหม
เป็นเป็นห้องแบบเก๋ๆนะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
ห้องรับเกย์นะคะตอนนี้
ทุกคน ใช่ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราหลับเป็นคนเป็นเกย์มาเล่นด้วยนะคะ ห้องตรวจของบ้านะคะ ใครบ้าก็เชิญมาด้วยก็ได้นะคะ
เกย์ห้องเกย์
อันนี้ อ่ะอันนี้คือห้องแบบตรวจคนเกย์ๆนะคะ ใคร
อันนี้ไม่เคยแต่ง
ใคร เราเราเราจะพาไปดูห้องข้างล่างนะคะ
นี่ไม่เคยแต่งตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
อ่ะ อันนี้คือห้องตรวจเป็นคนไม่ปกตินะคะ
อันนี้ไม่เคยวาดเองทั้งหมดเลย
ใครเป็นคนไม่ปกตินะคะ
แต่อันอื่น
ก็มาเล่นด้วยได้นะคะ ใครใครไม่ปกตินะคะ
แต่เนี้ยไม่เคยลงใน
ใครเป็นคนไม่ปกติก็มาเล่นด้วยได้นะคะ
ลงใน TikTok ตัวเองก็เลยเป็นแบบนี้พี่เฟยก็เอาของตัวเอง
หรือหรือใครหรือใครอยาก
ไทยไทยไทยค่ะทุกคนไทยค่ะ
หรือ หรือใครอยากไม่
ไทยคณะคะคะใน
หรือหรือใครอยาก เป็นเป็นหมอนะคะก็ติดต่อมาได้นะคะ รหัสจะไม่บอกนะคะ ให้ทายเอง เพราะว่าเราขี้เกียจบอกรหัสนะคะทุกคน ก่อนอื่น
ลา
เรา
ลาอุ้ยลาบูไอ
ก่อนก่อนอื่นเราเราต้องมาทำความสะอาดก่อนนะคะ ต้องต้องมาทำความสะอาดก่อนนะคะ ทำความสะอาดแบบใช้ใช้ถังดับเพลิงค่ะ
ฉันชอบลาบูบูก็เลยอยากซื้อลาบูบู
ลาบู นี่ทุกคน เราเราจะมาพ่นอันนี้กันนะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจใช้สายยางค่ะ สำหรับวันนี้โรงโรงพยาบาลศรีธัญญาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ต่อ อี พี หน้าค่ะ